สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แคมป์เขาค้อคือเราจะไปกางเต็นท์ที่คณะซิกันครับ คือเราติดตามชมได้ครับสวัสดีครับ
ครับตอนนี้เราถึงอุทยานแห่งชาติ เขาค้อแล้วนะครับ วันนี้ทริปนี้มากับครอบครัวนะครับ มากางเต็นท์ไกลกันหน่อย ก็ใช้เวลาการเดินทางจากโคราชนะครับ ประมาณ5 ชั่วโมงครึ่งนะครับทริปนี้ก็ยาวๆหน่อยครับ2 วัน 2 วัน 3 คืนครับ พี่เปากับแม่ไปแล้วครับ ไปลงทะเบียนแล้วครับ ที่นี่นะครับ ต้องลงทะเบียนก่อนเข้านะครับ เพราะว่าจะจำกัด คนเข้ามากลางนะครับ 70 ท่านนะครับ ขั้นตอนของการ กางเต็นท์นะครับ เข้ากางเต็นท์นะครับ ก็ต้องมาลงทะเบียนก่อนนะครับ ที่ สถานที่ติดต่อสอบถามครับของอุทยานนะครับ ก็ค่าบริการกางเต็นท์นะครับ ท่านละ 20 บาทนะครับ ค่ารถพยานะ ก็ประมาณ 20 บาทนะครับ ก็ที่นี่จะรับ ผู้เข้ามากางประมาณ 70 ท่านนะครับ ไปครับเดี๋ยวคุณแม่เขาจัดการ กับ ยายๆกันครับว่า
พ่อสมุด
ครับสมุดไปไหนด้วย
ว่า เดี๋ยวจะจำให้
โอเคครับไปพี่เปาไปสแตมป์ ไปแล้วครับพี่เปาครับ ครับได้มาแล้วครับสแตมป์ครับอุทยาน
พี่ก้องมาจำปะ พ่อ ก็ไปตาปากกล้อง
ไปกันครับ ลานกระซิบจันทร์นะครับ จะอยู่ด้านบนนะครับ
หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้ว
ครับหลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ก็ทางขึ้นพระตำหนักนะครับ
วิ่งตามป้ายแต่ก่อนขึ้นไปนะคะ มันจะต้องไปลงทะเบียนที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อก่อน นะเนาะทุกคนเนาะเธอเจนรู้แหละพรุ่งนี้ก็ไปเริ่มต้นใหม่เราก็ถ่ายตรงนี้
ตอนนี้ก็อุณหภูมิ 14 องศาครับ วันที่
เราก็ไปตัดเอา
ใช่ วันนี้วันที่ 7 นะครับ มกราคม
65
2565 นะครับทริปกลางเต็นท์ทริปแรกของเราครับของ
ทริปแรกของปีและเป็นทริปสุดท้ายของปี
<laughs> หลังจากที่ไม่ได้กาง มานานมาก 2 เดือนครับเต็มๆครับ
สาม
เพราะว่างานเยอะมากครับ
ขอบคุณค่ะ
พวกผมนอกของทางกันได้หรอก่อน
โอเค
จักรยาน
นะครับหน่วยพิทักษ์เห็นป้ายหน่วยพิทักษ์อุทยานนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ของลานกระซิบจันทร์นะครับอีก8 กิโลนะครับ
กับผาคอยเธอ
กับผาคอยเธอนะครับก็จะมี เจ้าหน้าที่ต้อนรับครับแป๊บหนึ่งครับเจ้าหน้าที่ครับ
ไหนใบกระดาษอยู่ไหน
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สามคันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ3 คันครับ
เคยเข้าไปไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยครับ
เข้าไปสุดถนนคอนกรีตนะครับถนนคอนกรีต7 กิโลมันจะถึงจุดชมวิวผากระเทอแล้วพี่ต่อด้วยถนนดินดำนี้300 เมตรจะขึ้นไปเป็น
ครับผม
มีป้ายอยู่ใช่ไหมคะ
ลานกระซิบกัน ไม่มีป้ายครับแต่มันไปสุดถนนคอนกรีตเลยครับ
อ๋อ
อ๋อแล้วก็
แล้วก็มีทางออกทางเข้าทางตรงไปอย่างเดียวเลยครับ
ก็คือทางมันจะไปต่อต่อต่อกันอ๋อโอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ออกมาทำธุระก็ไม่เกิน4 โมงครึ่งนะครับ ถ้าจะออกมาครับ
ครับผม
ค่ะโอ้ไม่ไกลทุกคน
ครับขอรถระวังด้วยครับ
ครับ
อืมไม่ไกลหรอกนะ
ตอนจุฬา
ว่าพอมึงขับขึ้นขับลงหมดวันหรือวันเนี่ย
หาว่าไป
อืม
ไฟไม่หมดก็ไฟหมด
ก็ก่อนที่จะกางเต็นท์กันนะครับ มากับยายๆ เจอตรงไหนสวยๆคุณยายๆก็ ถ่ายอย่างเดียวเลยครับ เต็นท์ไม่เต็นท์ไม่รู้ไม่หา ไม่ใช่ที่กลางหาที่ถ่ายรูปก่อนครับ สำหรับคนแก่ <laughs> ถึงที่หมายแล้วครับ ไปครับกางเต็นท์กันครับ ตอนนี้ของเราเต็นท์ได้ กางเสร็จกันแล้วนะครับ สามารถจอดรถได้หลังเต็นท์ได้เลยนะครับ ก็มีเต็นท์ของผมหนึ่งหลัง เต็นท์ของยายจุ๋มหลังนึง แล้วก็ เต็นท์ของยายจิ๋มครับ ก็จะเป็นครอบครัวครับ เดี๋ยวเราส่วนแม่ยายผมแล้วผมจะตามมาอีกคันหนึ่งครับ แต่จะไปอีกที่หนึ่งครับพรุ่งนี้ เป็นไงครับที่คุณแม่ครับที่นอนใหม่ครับ
ดีค่ะ ไม่เมื่อยขาไม่ปวดขาเวลาลงจากเตียงแล้วค่ะ
โอเคครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำที่ลานกระซิบจันทร์นะครับ ที่นี่ก็จะมี น้ำบริการจากเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ ใส่รถแบบนี้แหละครับเอามาให้ ไปครับไปดูกันครับว่าที่นี่ ห้องน้ำจะเป็นยังไงครับ ตอนผมมานี่ยังไม่มีใครมานะครับยังไม่มีนักท่องเที่ยวมานะครับ ก็ ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นของผู้หญิงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นอ่างล้างมือนะครับ โอ้ น้ำแรงมากเลยครับที่นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นที่ ล้างภาชนะล้างจานนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น อ่างล้างหน้าครับฝั่งของผู้หญิงนะครับ ถัดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นของผู้ชายนะครับ ก่อนที่เราจะอาบน้ำนะครับต้องมีถังนะครับ ถังตัวนี้จะไว้รองน้ำนะครับสำหรับอาบ มีขันมีถังนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะมีจุด ทิ้งเศษอาหารนะครับ ถังนี้สำหรับเอาไว้ ทำปุ๋ยหมักนะครับ ด้านของผู้ชายนะครับ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะครับ จำนะครับ ผมมานี่ยังไม่มีใครมานะครับ เพราะว่า ผมขึ้นมากลุ่มแรกๆนะครับ อ่างล้างหน้าครับ ห้องน้ำก็เป็นนั่งยองกับชักโครกนะครับ ผสมกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นโถปัสสาวะนะครับ ถือว่าสะอาดมากครับ คือไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรครับสำหรับผมนะครับ ที่มาพักผมให้เลยครับ10 เต็ม 9นะครับ สำหรับห้องน้ำที่นี่ ครับเดินลงมาจากห้องน้ำนะครับ ก็จะมีร้านสวัสดิการครับของคุณยายครับ ก็จะมีน้ำแข็งมาม่า ข้าวสวยครับร้อนๆครับ ไว้ให้นักท่องเที่ยวบริการนะครับ ส่วนตัวผมก็ จัดข้าว ไปหม้อหนึ่งแล้วครับ เพิ่งมาถึงปุ๊บก็กินข้าวเลยครับ มีมาม่ามีของหวานมีเป๊ปซี่นะครับ มีเยอะครับ ยังไงก็ฝากอุดหนุน ด้วยนะครับ แม่ยายครับวันนี้มีอะไรกินบ้างครับ
ผัดหมี่โคราชค่ะ แซ่บค่ะ
แม่ยายคนกลางเหรอครับ มีอะไรกินบ้างครับวันนี้ครับ
ไม่มี
<laughs> แล้วพ่อตาล่ะครับ มีอะไรกินบ้างครับนี่ครับ
นี่บานาน่ากิวครับ
อายคืออาย
อ้าวกล้วยปิ้งไง
เอาเหรอ
อันนี้หมุกหรืออะไร
ครับ
ตัดใหม่เลยตัดใหม่ตัดออกใหม่เลย
ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ ตอนนี้5 โมงเย็นแล้วครับ เดี๋ยวเราเติมแก๊สก่อน แก๊สหมดครับถ่ายแก๊ส เข้ากระป๋อง ซาลาเปาครับ จาก แก๊สธรรมดา กันครับ หัวต่อจากอะแดปเตอร์นะครับ ถ่ายจาก แก๊ส ธรรมดาครับเข้าแก๊ส ไอ้ซาลาเปาครับ ครับทุ่มหนึ่งแล้วครับกินข้าวกันครับ บรรยากาศ ที่ลานกระซิบจันทร์นะครับ ยายๆทำกับข้าวเสร็จแล้วครับ มีน้ำพริกหมูครับไข่เจียวครับ กากหมูครับแล้วก็ผัก มาจากบ้านครับ บรรยากาศนะครับรอบเย็นนะครับ
นี่หนาวใช่ ค่ะกางเต็นท์
ครับถึงเวลาเข้านอนแล้วครับ
มาแบบธรรมชาติเลยอยาก
เวลาณนี้ 4 ทุ่มแล้วครับ
กางเต็นท์
คุณแม่กับคุณลูกเขาก็
โอเคเดี๋ยว โอ้มาทั้ง10อะค่ะ
หลับสบายกันแล้ว
พวกพี่พวกน้อง
เดี๋ยวเช้า
พี่เจ๋วตามมา
เจอกันครับ พรุ่งนี้จะมีทะเลหมอกให้เราดูไหม
โอ้ช้ากว่าคนอื่น
แต่มาตอนนี้ก็
โอเคพี่เดี๋ยว
ไม่ใช่ฤดูปลายฝนต้นหนาวครับ
จ้าพี่เจอกัน จ้า โอเคโอเคพี่ ค่ะสวัสดี
ครับฝันดีครับเจอกันตอนเช้าครับสวัสดีครับ
เย็นอยู่เลยนะเย็น
สวัสดีตอนเช้าครับตอนนี้ 6:30นะครับ ตื่นมาปุ๊บ ก็หิวข้าวกันเลยครับ วันนี้ก็เมนูง่ายๆครับ ไส้กรอก ขนมปังปิ้ง แล้วก็สเต็ก พีโบ pork chop ครับจากแมคโครครับ ชิ้นนี้ของพี่เปาครับ แล้วก็มีซอสนิดหน่อย
พ่อมากินเองสิ
โอเค
เดี๋ยวเงินเองครับ
พริกไทยครับมีพริกไทยด้วย โอเคครับผม
ไม่กิน
ไปกินข้าวกันครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ เก็บของเสร็จกันแล้วครับ เก็บขยะเก็บของ ที่นี่นะครับ ต้องเก็บขยะลงไปทิ้งข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วครับ ตาตายายๆกันครับกำลังจะไปต่อครับ จากโอเคยังไงก็ฝากติดตาม เปาไปมั้ยด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ